แตนตำข้าวหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือ หรือตั๊กแตนหนวดยาว
จากทางพรรคประชาชน
นี่ตัวอะไร
ที่ทำแนวร่วมประชาธิปไตยร่วมกัน
ยืนอยู่หน้าบ้านแล้วมันก็บินมาเกาะ
ความไว้วางใจนะครับแล้วก็จะเก็บไว้ในความทรงจำไว้ในหัวใจและจะไม่ลืมที่ประชาชน จนตำรวจต้องช่วยจับเอาไว้ฮะลองดูครับ
เจอตั๊กแตนหลงมาค่ะทุกคน
เกี่ยวกับการตายของผู้เสียชีวิตเอาไว้ก่อนในเบื้องต้น
ไม่แน่ใจว่าใช่ตั๊กแตนตำข้าวหรือเปล่า แต่น่าจะไม่ใช่
แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะว่านายเบอร์นาร์ดชาวไอซ์แลนด์คนนี้
แต่สีสวยมากเลย ขายาว หนวดยาว น่าจะตั๊กแตนหนวดยาว อืม สีสวยขายาว จะคลานไปไหนไม่รู้ น่าจะหลงมาจากที่อื่น
ท่านลงพื้นที่ไปเอ่อเขาเรียกอะไรแจกจ่ายงานทั้งหมดประสานทั้งหมดทันทีตั้งแต่กลางคืนเรามาคุณอาจจะโทรคุยกันตั้งแต่กลางคืนที่เกิดเหตุนะคะซึ่งอย่างอย่างตอนของเอ่อภาคใต้เนี่ยขอขอพูดเลยว่า
อุ้ยกระโดดได้ด้วย เฮ้ย จะไปไหน จะไปไหนมานี่
รัฐบาล ขยับได้เร็วมากนะคะความช่วยเหลือไปถึงได้เร็วมากเพราะฉะนั้นก็ขอให้
หลงมาจากไหนคะ
เปิดใจในเรื่องนี้นะคะ